ที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนทุกแก้มใส ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม่ ปีทั้งปีไม่มีเศร้ามายิ้มให้ ใครจะสนใจ บ้างไหมหน้ามน ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ก็ความเมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหวตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝนทนทุกข์ อยู่นาน หรือเขาชังที่เอาไม้รังสร้างบ้าน คิดคิดไปปีอยากหรือไม้เผาถ่าน เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน
มาดังแง่ๆ
ช่วยมาเป็นเบสีเรือน ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ก็ความเมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหวตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝนทนทุกข์ อยู่นานหรือเขาชังที่เอาไม้รังสร้างบ้าน คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่านก็ไม่ต้องการห้องนอนคนจน
นะครับ ขอบคุณครับที่หายันมาร้องเพลง ให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานวัดพระนางนั่งฟัง หายันครับ มาที่นี่บ่อยไหม
นานแล้ว ที่สายันไม่ได้ล่อมาประนี้ ไม่รู้ว่าพี่น้องชาวภูเก็ตเขายังสบายดีกันหรือเปล่า
ก็คิดว่าคงจะมานี่ นายันครับเมื่อประมาณ3 เดือนที่ผ่านมานี้ เราได้สูญเสีย สุดยอดหนังตะลุงของภาคใต้ นั่นก็คือหนังสุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิง หนังสุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิงได้จากพวกเราไปโดยไม่มีวันกลับ ผมในฐานะที่เป็นเพื่อน หนังตะลุงด้วยกัน รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคใต้ ถือว่าหนังสุทิพย์นั้นเปรียบเสมือนสมบัติของพี่น้องทั้งภาค และถึงยังไงยังไงบัดนี้สายัณห์ก็จากพวกเราโดยไม่มีวันกลับแล้ว ผมได้แต่งเพลงไว้บทเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เพลง อาลัยหนังสุทิพย์ อยากจะให้สายัณห์ถ่ายทอดบทเพลงของผม ไปให้พี่น้อง ชาววัดนางจ้างหรือว่าพี่น้องชาวภูเก็ตฟัง
ทำไมถึงไม่ร้องเอง
เสียงไม่ดีครับ ขนาดของ นื้อเสียงข้างบ้าน นอนนี่ก็เรื่องหนอ เสียงเพื่อนหงายได้คนหนึ่งเสียง400-500เสียงผม20 บาทมาไม่หงายก็ยังไม่เอาเลยครับ
ทำไมล่ะ
เสียงไม่ดีครับ ไหนยันด้วยน้องให้พี่น้องฟังหน่อยได้ไหม
แต่อย่างนั้นมิขัดข้อง สายันจะร้องด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า อาลัยนางสุทิพย์ ให้กับพี่น้องได้ฟัง ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจให้กับสายันสักครั้ง ขอบคุณครับ ฟังครับอาลัยนางสุทิพย์ วงการนายหนังฟันยังกระเจิงสุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิงจากไปหัวใจสลด ข่าวแพร่กระจายหญิงชายพากันรันทดทำไมเขาจึงเหี้ยมโหดดับอนาคตคนดี จนชมมานานผลงานแสดงเหตุใดคว้าจึงมาแกล้งจากไปทั้งไม่ถึงที่ เขาผิดอะไร ลงโทษกันได้เพียงนี้สวรรค์ไร้ความปราณีบอกผมทีฆ่าเขาทำไม ลูกคู่หลายคน ฝากชีวิตกับเขา หลายคนต้องเศร้า ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ต้องนั่งคอตก ทุกคนอกสั่นขวัญหาย หนังสุทีปมาตายหลายคนวุ่นวายสับสน เทพสวงสวรรค์ไม่ว่าชั้นไหนโปรดรับวิญญาณเขาไปอย่าให้มีความมองมน เกิดมาไว้ไว้ มาเป็นขวัญใจพวงชน พวกเรานายหนังทุกคน อุทิศกุศล ให้ไป ลูกคู่หลายคน ฝากชีวิตกับเขา หลายคนต้องเศร้า ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ต้องนั่งคอตก ทุกคนอกสั่นขวัญหายหนังสุทีปมาตายหลายคนวุ่นวายสับสน เทพสวงสวรรค์ไม่ว่าชั้นไหนโปรดรับวิญญาณเขาไปอย่าให้มีความมองมน เกิดมาไว้ไว้ มาเป็นขวัญใจพวงชน พวกเรานายหนังทุกคน อุทิศกุศล ให้ไป สำหรับคนที่ปรบมือให้สายัน สายันขออวยพรให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้า แต่สำหรับคนที่ไม่ปรบมือให้สายัน เป็นไงครับ ขอให้กลับบ้านรถน้ำมันหมด
นายยันพูดเช่นนั้นเดี๋ยวพี่น้องเขาจะโกรธเอานะ
แต่ว่าให้ไปหมดที่ปั๊มพอดี
ง่อยอย่างชั่วหน่อย
แต่บังเอิญปั๊มมันปิด
เลดเหมือนเดิม นะยันครับ ขออีกเพลงได้ไหม
สายันจะต้องรีบออกไปหน้างานก่อน
ทำไมครับ
คือสายันมาขายปลาลูกโป่ง
โน่นตรงไหนครับ
ทางเข้างาน ตอนนี้เดี๋ยวเมียด่า
เมียนายยันคนไหน
คนที่หนมใหญ่กว่าเพื่อนร้านทางเข้า
โอ้ นายยันครับช่วงนี้มุกการแสดงอยู่ไหนบ้างครับ
มุกการแสดงของสายัน วันที่ 13 เมษา สายัน เปิดคอนเสิร์ต อยู่ที่เชียงใหม่ สายันจะต้องไปพรุ่งนี้แล้ว
ไปไหนครับ
ไปเชียงใหม่
ทำไมรีบไปครับ ยังนานกว่าจะถึงตรงนั้น
กว่าจะถึงเชียงใหม่ สายันก็คงจะเดินไปถึง พอดี
ทำไมครับ
เพราะว่าเดินไปไม่ได้ขี่รถไป
อ๋อ ครับ เข้าใจครับ นายยันครับช่วงนี้ มาอยู่ภาคใต้นานแล้วเหรอครับ
ก็มาตั้งแต่เอกชัยดัง ตั้งแต่เอกชัยดังวงสายัน หากินไม่ค่อยได้เจ๊ง เลยมาอยู่ภาคใต้
แล้ว คืนนี้มาอยู่งานวัดให้รุ่งเหรอครับ ค่อยไป
โอ้ย อยู่รุ่งไม่ได้ สายันต้องรีบกลับ
ทำไมครับ
สายันลับมีดเทเกียงเอาไว้แล้ว
ทำไมครับ
ตัดยาง
ตัดที่ไหนครับ
โคกกลอย
โอ้ มากเลย หยุดนักยางไม่ได้เหรอครับ
หยุดไม่ได้ เถ้าแก่บอกว่ายางแพงๆ หยุดยิกทันที
โอ้ นานแล้ว ไม่นานเหลือเกิน แล้วที่ภาคใต้นี้มุกการแสดงมีที่ไหนบ้างครับ
มุกการแสดงของสายัน วันที่ 25 26 27 สายันอยู่ที่พังงา
งานคนอื่นนะครับ
แบกไม้ยางขึ้นรถ
โอ้ ตายแล้ว เวทนาเหลือเกิน
แล้วชวนปราบนายโยธา แม่ขวัญตาว่าต้องไป ชวนปราบนายโยธาแม่ควันตาว่าต้องไป แล้วให้ถึงใจบุรี ปราบหน้าตามที่มา เย่ทีหนึ่งตัดว่าถึงแล้วนี้ถึงวังปลายรีบแปะกายขึ้นกราบกอม นาหรือบรมวงศ์ แล้วรีบแปะกายขึ้นกราบกอม นี่บรมวงศ์ ลูกขอกราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อและเสด็จแม่
สวัสดีลูก เชิญนั่งตามสบายนะลูกนะค่ะลูก
เพคะ ว่ามาถึงวัง แล้วนี่เธอนั่งลงกราบบาท มาถึงวังแล้วตอนนี้เธอนั่งลงกราบบาท แกตัดจัดแล้วตรงใจนักนะ มีเรื่องใดที่น่าใหญ่รูปปะละ โอการดาจงเล่าความ หนุ่ยหน้าตามที่มี วันนี้ลูกได้เดินทางมาถึงที่นี่ ลูกมีเรื่องอะไรร้อนใจนะลูก ที่ลูกมาในวันนี้ ลูกจะมาถามเสด็จพ่อและเสด็จแม่ว่า ทำไมถึงต้องเลื่อนการแต่งงานของลูกด้วย ใจเล่นงานนะ เด็กจบจากประเทศนอก สำเนียงมันเปลี่ยนแบบนี้ นี่ลูกไปที่ตึนไปแล่งว่าให้ลูกเบา หัวแดงมันโดนดับเพลิงลูกพายจะเมื่อ ต้ม เด็กก็อยู่ไม่เลยทุก ดมเลยแกแต่งตัวดู โอ้ อันแกดูใจมีเป็ดกันนะ ใจว่าใจเป็ดแกดูอัน เอาไว้ไม่ว่าดึกๆตานะ เวลาดับไฟเร็วได้เล่แกเป็ดนั้นเลยแบบอยู่ ได้รู้ว่าตายเป็ดนั้นลงไปประมาณคืบหนึ่งมันเลยบ้ามึงอะ เสด็จพ่อง ทำไมถึงต้องเลื่อนการแต่งงานของลูก ปันเด้ลูก คือเทปกรก็ไปเรียนวิชาก็ยังไม่ครับ แต่ไม่ต้องห่วงไหม พ่อแม่ผิดคำพูด วันได้เทปกรลบกันแต่งงานปั๊บทันที ไม่ต้องห่วงไหม ให้แต่งงานทันที ถึงหัวเช้าให้แต่งหัวเช้า ถึงวันเที่ยงแต่งวันเที่ยง ถึงวันเย็นแต่งวันเย็น ถึงหัวดึกลุกขึ้นมาแต่งไม่ต้องทำท่าว่าเตือนนั้น ก้อยลาวะนุ เจอไรอัน เจอไม่นอน เจอไรก็ไม่นอน เพ่รถเจอแปลกๆในสะกดเลยที่ นั่นนะเอโอ้นาโนเลือดโนน้องหันมือมันเปรตนั่นเหรอ นามกูได้อะนี่หลัดชัดเปรตแล้วฮะ ก้าวแต่เรื่องเปรตต่างเพศ แต่เด็กพิงทำไมไปเรียนวิชาไม่กลับ ก็ไปเรียนวิชาลูก วิชาบ้าพออะไร เรียนตั้ง2 ปีแล้วยังไม่จบจริงไหมเพคะเสด็จแมงแรงกับป้องตลก กูไม่เข้าใจอ่ะ ป่าจ้ามึง แล้วทีนี้อยู่นี่ลูกคราวอยู่แค่นี้ คราว ต่อเจ้าป้าไปเที่ยวกังลี ป้าไปเที่ยวบ้านใจ ป้าไปเที่ยวนู้เล่มปลุ่มติบ นุกมาภูเก็ตบ้านปอลูก ไม่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวใจคราวเต็มปากคอนครับก่อน แล้วทีนี้ลูกจะนอนไหนนอนนี่นอนนี่นู่นนอนในห้องพระนุ่ย เสด็จปองสัญญานะว่า ถ้าหากเสด็จพิงกลับมาต้องให้แต่งงานทันทีสัญญาลูกไม่ต้องห่วงสัญญา อันในวันน้อยลบให้แต่งงานปุ๊บลบปั๊บแต่งปุ๊บ เสด็จปองน่ารักที่สุดในโลกเลย เอามือออก ร้อย เอามือไปจุกกับว่างก้าเด็กไรอ่ะ กูเล่ขึ้นไปกัน อ่ะ รวยเลย ไปลงไปคำแล้วไปนอนไป ปล่อยป้าไปนอนไปกัน แต่ไม่ไปนอนกันเดินมายืนเล่ร้อยอยู่อะว้าว เสด็จฟองลูกนอนไหนนอนนี่ลูกนอนในห้องนี้ ลูกหนาว หน้าอมผ้าเลย ลูกก็ไม่เป็นว่า เกินไปแล้วมึง กันป้าก็อมไม่เป็นนึง เสด็จฟองกอดลูกหน่อยว่า เกินแบนกวน ปืนก้อยแกว่ายังพาไปคืนตักติ้นไม่เม็ดยืมที่เว้ย โอ้ยิงอาจารย์ตังกูนักที เสด็จฟองนอนนี้ได้ไหมนอนไม่ได้เลยลูกกูนอนนี่ก็กล้วยติดแหละ กล้วยติดบ้านลุย